ครับออกหมัดแล้วอัปคัตรัวเป็นชุดแล้วมาเป็นแบบปืนกลยิงมา1-2แล้วค้ำแทงด้วยมาดุดันเลยครับมวยคู่นี้โกรธกันมาเป็นแรมปีหรืออย่างไรครับ นี่คือศักดิ์ศรีของค่ายครับหล่นแล้วครับ
โอ้ยสบายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนนวดหลังเลย
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
เล่นอะไร
ฮะ
เล่นใหญ่ทำไม
ก็มันเห็นมันเด้งๆอ่ะ
อ๋อ เด้ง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 
เออ เด้ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
ฮะ อ้าวคุณผู้ชมมาสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ Sport Zabb โชโชโชนี่ไง
นั่งทำไมเนี่ย
คุณสกาวใจ
ทำอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามมวยมกรุงเทพธนบุรีฮะ
แล้ววันนี้ <laughs> ไม่ใช่กีฬามวย
คือ ไม่ใช่กีฬามวยเพราะว่า
แต่เกี่ยวข้องอย่างที่สุด
เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับวันนี้เรียกว่าเป็นอาชีพที่คนไทยรู้จักกันดีขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
มวยเป็นกีฬา
มวยไทยอ่ะมวยไทยอ่ะคือมันคือเติบโตมาเลยตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
เติบโตมาแล้วก็มีอาชีพเนี่ยที่เติบโตคู่มาเหมือนกันคือคนเช็ดนวมนั่นเอง
ใช่
ไม่ใช่
เป็นนักพากย์มวย
แน่นอนแล้วก็คนนี้ครับแขกรับเชิญครับถือว่าเป็นตำนานถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงแค่แบบเอออย่างเงี้ยจะรู้ทันทีว่าเป็นใคร
รู้เลยเพราะว่ามีอยู่คนเดียวที่แบบว่าโด่งดังและบอกว่าอยู่ในใจคุณผู้ชมเนี่ยตลอดตั้งแต่คุณผู้ชมจำความได้อะ
เป็นตำนานอะ
เป็นตำนาน
เละเลยอะ ตำนาน
ไม่ได้นานอย่างนั้น
เหรอคุณอาเขารออยู่แล้ว
อ๋อ คุณอารออยู่แล้วถ้างั้น
ไปดูคุณอาเขาดีกว่าไปหาคุณอาเขาดีกว่า
โอเคพ่อเราต้องชอบแน่เลยอะยุคนี้เพราะว่าพ่อเราเนี่ยปลื้มเขามากเลยอะ
ครับผม แต่เคยมีคนดูเนี่ยตายเพราะเขาแล้วนะเอาด้วยเหรอ
อ้าว ไม่เอาไม่เอา
ไปหาเขาดีกว่าไป
ไป ดาวน้อยดาวน้อยดาวน้อยชกเข่าชกเข่าชกเข่าปาดคอปาดคอปาดคอแทงหลังแทงหลังแทงหลังชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย
ฟาดของ โอ้โห
ฮะ
ยังไม่ห้ามอีก
อะไร
เอ๊ะดูทำไมเบี้ยวขนาดนี้
แบบเปรี้ยวหมดแล้ว
มาเลยดีกว่านะคะแขกรับเชิญของเรานะคะโอ้โหมันมากเลยวันนี้เนาะต้องมันแน่นอนค่ะคุณสมิงขาวหรือคุณดำรงค์
ครับผม
ต่ายทอ
สวัสดี
งสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้โห
โอ้ย
ครับ เป็นตำนานเป็นเสียงในตำนานที่เราดูในเวทีอะ
ฮะ ฮะ
ดูตอนแบบทรานซิสเตอร์ทีวีขาวดำอะ
โอ้โห
แล้วแบบเวลา ดูมวยแล้วก็ได้ยินเสียงพี่เขาเนี่ยโอ้ย
ฮะ
มันไม่ใช่นั่นด้วยนะสมัยนี้ก็ยัง
ก็
รู้สึก
อยู่
ยังมีอยู่นะฮะ
ขาวดำไปเลยนะเนี่ย
ยังมีความเก่งอยู่
ตั้งแต่ขาวดำแล้วฮะ
ขาวดำแล้วฮะ
ใช่ไหมคะ
ผมชอบมากผมชอบมาก
ฮะ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ที่ภาควอลเลย์บอลนะผมชอบมาก
ไม่ใช่ มวย
อ๋อมวยเหรอ
ถามก่อนดีกว่านะคะสำหรับฉายา
ครับ
ฮะ
สมิงขาว
ครับ
ยังไงคะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีไม่ได้ชื่ออย่างนี้หรอก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อเล่นชื่อแป๊ะนะ
คุณแป๊ะ
แล้วก็ชื่อจริงชื่อดำรง
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยนะเผอิญหนังสือพิมพ์บ็อกซิ่งเขาขาดคนวิจารณ์มวย
อ๋อ
คนวิจารณ์มวยว่าใครแพ้ชนะอย่างเนี้ยอย่างม่อนเนี่ยอย่างเป็นรองเนี่ยคุณอ๋อมต่อยขวาเข้าหน้าลงไปนอนเงี้ยแหละ
อ๋อ
ครับ
น้าหมิงก็จะวิจารณ์อย่างนี้ไง
วิจารณ์เขียนวิจารณ์
วิจารณ์เขียนวิจารณ์หนังสือบ็อกซิ่ง
อ๋อตอนนั้นนี่คือแบบแค่เขียนวิจารณ์
แค่เขียนวิจารณ์มวยก็
อ๋อ
คือแค่เขียนวิจารณ์ว่าพอเผอิญคนที่พาไปนะบก.เขาเห็นว่าผมตัวดำ
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อเป็นสมิงขาวเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับบัวขาวนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าตัวขาวก็เป็นแบบเรียกว่า
นี่ให้ตรงข้ามกัน เนี่ย
เฉาก๊วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นนั่นแหละนั่นแหละ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณสัก25 26เนี่ยประมาณฮะประมาณนั้นอ่ะ
25 ซึ่งผ่านมาเป็น 80 กว่าปีแล้ว
ละอ่อนน่ะ
โอ้โห
ว้าย
นานไป
อนุญาตให้เตะ
ไม่กล้าเพราะก็เก่งลักษณะเก่งนี่อีกหน่อยนะพอหมดงานเนี่ยจะพาไปเปรียบกับมวยคาดเชือกพม่า
ก้านคอ
เหรอฮะ ทำเป็นเล่นไป
เรื่องจริงเลย
ผมได้ข่าวว่าคาดเชือกเนี่ยเขาต่อยกันแบบว่า
หุ่นให้ เอาตายไปข้างหนึ่ง
ไม่มีกติกาเลย
ไม่มีอย่างคุณ
อ๋อได้เลยค่ะเอาให้ตายเลยนะคะถ้าเกิดว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะคะเหยียบซ้ำไปอีกฮะอะไร
เดี๋ยว พิธีกรคู่ขาดนะ
อ๋อเหร
ถ้าตายไม่ได้ขาดเลยนะ
อเหรองั้นถามดีกว่านะคะแล้วเริ่มพากย์อ่ะตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เคยคิดมาถึงอาชีพนี้หรอก
ครับ
เป็นแค่นักเขียน แล้วก็วิจารณ์มวยพอชนะเลิศทำนายมวยวิจารณ์มวย5 ปีซ้อนๆเนี่ย
ครับ
ทางสนามเขาก็ออกใบประกาศนียบัตรอนุญาตให้เข้าดูมวยได้ตลอดชีพ
อ๋อ
เราก็หวังแค่นี้เพื่อว่าเข้าไปดูมวยฟรี
คือเราก็ชอบอยู่
ครับ
ชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้ว
แล้วแหละชอบมวยอยู่แล้ว
แล้วก็พอแบบไปดูปั๊บ
นั่นแหละแล้วพอเริ่มจากตรงนั้นอ่ะพอเกิดชนะเลิศทำนายมวยไปแล้ว5 ปีเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ก็ เขาก็ติดต่อให้ไปทำในหนังสือพิมพ์เดลินิว
ครับ
เพราะในเนื้อ
ให้ไปเขียน
ให้ไปเขียนในหนังสือพิมพ์แล้วทุกวันนี้ก็ยังเขียนอยู่นะ
ครับ ก็ยังเขียนอยู่
เขาก็ติดต่อให้มาจัดรายการวิทยุที่อสมท
อ๋อ
เป็นทำอะไร
เป็นรายการของมวย
ก็คือ
เราก็เป็น
เขาเขียนเป็นรายการสนทนาภาษามวย
อารมณ์ประมาณดีเจ
ก็ไม่หมายความว่าคือจัดรายการหมายความว่าวันนี้มวยต่อยแล้วสมมติมวยต่อยพวกนี้มาจัดรายการเนี่ยก็จะแจ้งผลการต่อสู้ว่า
อ๋อ เหมือนเป็นข่าวอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
คู่เอก เหมือนกันเป็นข่าวแล้วใครเป็นต่อไปลองโอ้โหยกสี่โดนเป็นต่อมา20 30เนี่ยโดนตีเข่า2
อ๋อ
ดอกก็ไม่นอนแอ้งแม้งอะไรพวกนี้
ฮะ
พอจบเรียบร้อยพอเข่าคนในวงการบัตรมวยได้พอสุดท้ายเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์มวย
ครับ
ในวิทยุเนี่ยนะ
ฮะ
คนก็คอยฟังวิว AM นะ AM
ก็คือไม่ได้ไปอยู่ในสถานที่จริงแหละแต่คือฟังจาก AM
เราก็จะฟังแล้วอะไหนลองวิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
AM
คร่าวๆ
วันนี้สมมติว่าคู่เอกรายการนะครับก็น้องอ๋อมเนี่ยนะเป็นมวยฟอร์มสดร่างกายดีมากเลย
สวยด้วยสวยด้วย
สวยอีกต่างหากเนี่ยใครๆก็ติด
หุ่นดีหุ่นดี
หุ่นดีต่างหากเลยรูปร่างดีมากเลยนะไปไหนมาไหนอู้มีแต่คนเชียร์ลูกเดียวเลยวันนี้มาเจอกับดีเจมอนนะครับโอ้โหรายนี้
ไม่หล่อไม่หล่อ
อุ้ยตัวนี้รายนี้ทะเลาะไม่เลิกกันแล้วแต่ดูแล้วหุ่นบึกบึนอะไรพวกนี้ดูหน้าตาก็ไม่เท่าไหร่นะมีสิทธิ์ที่จะโดนเตะล่อเป้าอะไรพวกนี้มาแล้ว นี่มีอันไหนก็น้องอ๋อมอาจจะเตะดีเจมอนล่อเป้าได้เพราะลักษณะไม่ฉลาดไม่ฉลาด
เรา ไม่ฉลาดหมายถึง
ออกเซ่อเซ่อซ่าซ่านะออกเซ่อ
เดี๋ยวไม่ฉลาดหมายถึงโง่นี่
โง่อันนี้แสดงว่าแปลดีแปลดี
ครับผม
สนุก
สนุกสนานนะ
แปลดีมาก
สนุกเลยอ่ะ
ผมว่ามันอะไรที่แบบว่า
นี่
จะต้องแบบอาศัยความรู้โดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งภาษามวยเนี่ยมันยากมาก
ใช่ใช่ใช่ประสบการณ์ ฮะ
ภาษา
ไม่ว่าจะ
ยากครับ
มวย
เย็บซ้ายเย็บขวามันจะมีแบบท่าต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ
มีท่าต่างๆสมมตินะน้องอ๋อมนี่นะ
ฮะ
ยกสามยกนี้ หาเรื่องแล้วหาเรื่อง
หาเรื่องแล้วมีคำเข้ามาแล้ว
ทะเลาะไม่เลิกแล้วยกนี้เดินอัดเดินพี่จับคอดีเจมอนนี่ตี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 โอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ใส่สูทนั่งเบนซ์เต็มเต็มเลย
ใส่สูทเลยนะฮะ
ใส่สูทนั่งเบนซ์ไงชุดใหญ่ชุดนี้ชุดใหญ่
ใส่ อ๋อใส่สูทนั่งเบนซ์
นี
โอ๊
่
ยมันน่ะอ๋อ
สับมวยนี่
มันเป็นศัพท์มวย
สับมวย
สับมวยแปลกๆมาไง
ใส่สูทนั่งเบนซ์พอเราได้เข้ามาภาคเหมือนแบบว่าอ่านข่าวแล้ววิเคราะห์ข่าวในวิทยุแล้วเนี่ยแล้วอยู่ดีๆมันยังไงคะเดินก้าวเข้ามายังไงอีก
นะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
ฮะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งอสมทเขาก็จัดรายการของช่อง
ครับ
9 ถ่ายทอดที่สนามมวยเวทีลุมพินี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็เชิญน้าหมิงเนี่ย
ครับ
มาเป็นคล้ายๆกับมาเป็นติวเตอร์ที่คอยว่ามวยคู่นี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบใครชนะหรือแพ้เนี่ย
ครับ
วิเคราะห์ก่อนมวยต่อย
อ๋
แล้วให้วิเคราะห์และสรุปแล้วสุดท้ายเนี่ยนะ2
อ
ชั่วโมงเนี่ยเขาให้ภาคยกสุดท้ายยกเดียวใน2 ชั่วโมงเนี่ย
แค่ยกสุดท้ายยกเดียว
ยกสุดท้ายยกเดียวไล่
ครับ
เป็นเวลาที่ไล่คนกลับคือให้ปิดรายการแล้ว
อ๋อก็ให้
ปิดรายการแล้วอะ
คือเป็นคนใหม่เป็นคนใหม่ว่างั้นเถอะ
ไปเหมือนกับมาใหม่อะลอง
อ่า
มาใหม่ลองดูที่อย่างนี้ก็ปรากฏว่าได้ภาคยกเดียวแล้ว
ดูดิ ลองดู
อ๋อ
ก็กลับไปพอมีอีกเสาหนึ่ง เราก็จัดวิทยุเรียบจัดรายการวิทยุเรียบร้อย
เขาบอกว่าอะไรบ้างคะ
ครับ
มาแล้วก็มาที่สนามมวยลุมพินี
ลงเดียวอีกไหมคะ
ครับ
หัวหน้าฝ่ายรายการบอกว่าคุณสมิงวันนี้คุณต้องทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะเพราะ
เอา
เอา
ว่าคนภาคประจำ2 คนเขาขาด
แล้วได้เตรียมตัวก่อนไหมฮะ
ไม่มาไม่เด็ก็เตรียมมาข้อมูลมาบ้างอะไรบ้างเขาบอกต้องภาคคนเดียวแล้วตั้งแต่เริ่มรายการยันเลิก 2 ชั่วโมงเขาก็
2 ชั่วโมง
เขา
ถ่ายทอด
โอ้
ไว้ใจนะเนี่ย
ก็เขาคิดว่าทำได้เพราะเราเกิดมาจากสายมวย
น่า
นั่นน่ะ
แล้วลงสนามครั้งแรกเลย 2 ชั่วโมง
ครั้งแรกเลยในที่นั่น 2
ตื่น
เป็นยังไงบ้าง
ชั่วโมงเลย
เต้นไหมคะตื่นเต้นไหม
ฮะตื่นเต้น
โอ้โหก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกันแต่ก็ผ่านไปด้วยดี
ครับ
แล้ววันแล้ว
พอวันอีกเสาร์หนึ่งพอคนจริงเข้ามาแล้ว
ค่ะ
แต่นี้เขาว่าหัวหน้าฝ่ายรายการเขาก็เลยให้เราภาคหนึ่งคู่ จากหนึ่งยกก็เป็นหนึ่งคู่
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นเราก็พากมาโดยตลอดไหมคะ
ภาคมาโดยตลอดเลยเริ่มจากคู่หนึ่งมาตอนหลังเรากระดูกแข็งขึ้นเราเห็นสับมวยเราเยอะเขาก็เริ่มให้เราภาคสองคู่อะไรเงี้ยพอตอนหลังคนประจำเขาออกมากอะไรเงี้ยเราก็ยึดตรงนี้ไว้เลย
ก็ยาวเลย
ยาวไปเลย
จนทำให้ 2คน
ยืด
นะ
นั้นที่เป็นประจำตกงาน
ตกงานแล้วตายไปเลย
ครับผมตกงานแล้วตายไปเลยไม่มีอาชีพเลย
เสียชีวิต
เสียชีวิตไปเลย
เสียชีวิตไปเลย
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเป็นนักพากย์ครับหมายว่ามันจะเป็นแบบว่าดวงหรือว่าอะไรไหมฮะหรือว่าชอบหรือว่ารักอยู่แล้ว
คือจริงๆเอาจริงๆแล้วถ้าถามนะมอนนะ
ครับ
ถ้าถามแล้วเนี่ย ตัวน้าหมิงเนี่ยก็ชอบเรื่องมวยอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ชอบมาจะมาเป็นนักพากย์
ครับ
ไม่ได้คิดหรอกว่างั้นเถอะ
ไม่ได้คิดกะว่ามาทำแค่วิจารณ์มวยแล้วก็เข้าดูมวยฟรี
ก็คือจับพลัดจับผลูมันก็ไปทางของมันแล้วอยู่ดีๆมันก็ปึ้งขึ้นมาเลย
เส้นทางมันมาเอง
เส้นทางมาแต่ว่าตอนเด็กๆเราเคยคิดไหมว่าโตขึ้นมาเราอยากจะเป็นอย่างนี้หรือว่าเราอยากจะเป็นเส้นอื่นอยากเป็นอะไรคะ
เส้นทาง ไม่อยากเลยอยากจะเป็นนักมวย
เอาจริงเหรอฮะ
อยากเป็นนักมวยมาก
เอาแล้วทำไมไม่เป็นนักมวยฮะไหนๆแล้วก็อยู่ในเชือกอยู่แล้วเราอยู่ในสนามอยู่แล้วก็ไปฝึกซ้อมสิ
อยากเป็นนักมวย
ก็ซ้อมอยู่แถวๆค่ายใกล้ๆบ้านมีแถวๆกิ่งเพชร
อ่า
ฮะฮะ
อ่ะ พอกลับจากโรงเรียนก็มาซ้อมมาซ้อมมาซ้อมเตะกระสอบเตะกระสอบแล้วต่อยลมโชว์ในกระจกให้ดูตลอดแต่นี้นะ
ครับครับโชว์ให้ใครดูฮะ
โชว์ให้ตัวเองดู <laughs> แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางหัวหน้าคณะเขาก็พาไปทำท่าจะไปเปรียบที่สนามมวยราชดำเนินตอนเช้าวันอาทิตย์
ครับผม ครับ อ่
อ่า
กะว่ามีมวยแทนมวยอะไรเนี่ยก็จะเอาเราเสียบแทน
า ฮะ
แต่นี้น้ำหนักตัวเราไม่ถึงรุ่นเล็กที่สุดเนี่ยต้อง112 ปอนด์
อ๋อ
แต่ว่าสมัยนี้100 ปอนด์ก็ต่อยได้แล้วพอจับพลัดจับผลูมา
มาได้ภาค
ได้เริ่มวิเคราะห์มวยอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็เลยเลิกทางนู้นไปเลย
ก็เลยเลิกไปเลย
ก็เลยนี่มาเป็นที่หนึ่งเลยนะ number one แบบว่าไม่มีใครไม่รู้จักอะพูดเลยอะอันนี้ทำมากี่ปีแล้วคะภาค
ใช่ โอ้ยมาแทบจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมาก็ประมาณสักปี20
โอ้
ถึง 3 พอดี
หนูเกิดพอดีเลยอะ
3ไม่น่าถึงอายุนึกว่า22 23
พี่สมิงเขาพูดไป
โอ้โห
ฝากธนาคารไว้อีก10 กว่าปีใช่ไหมฮะ
อะไร
แล้วไอดอลเหรอคะ
ไอดอลที่ว่าเป็นนักพากย์หรือว่าเป็นนักมวยครับ
ชอบ
เป็นแล้วแต่เลยว่า
ทั้ง
อ๋อสมมติว่าเป็นนักพากย์
จะเป็นอาจจะเป็นนักพากย์
ในไอดอลก็คือคุณวิเชียร นิธิกานนท์ เนี่ย
เขาสไตล์เขาเป็นยังไงคะ
อ๋อ
ก็เขาเป็นคนหนึ่งเขาเสียงดี
ครับ
และวิธีการพูดเขาพูดชัดเจน
อืม
นั่นแหละครับ
แล้วเสน่ห์ล่ะคะเสน่ห์ของการ
ตอนนี้
เสน่ห์ที่พากย์เนี่ยก็คือคนโดยมากเนี่ย
พากย์
ครับ
คนดูทั่วๆไปเนี่ยส่วนมากจะชอบน้ำเสียง
ครับ
แล้วก็จังหวะที่มวยคาบลูกคาบดอกคือมวยสนุกสูสีแล้วเนี่ยจะมีวิธีการว่าจะทำไงให้คนดูที่บ้านเนี่ยตื่นเต้น
คุณสมิงขาวนี่ก็คือจะอารมณ์ประมาณว่าพากย์แล้วมันดุเดือด
คนเอาใจ
ครับ
แม้กระทั่งในอดีตก็เคยทำให้ คนที่ดูทีวีอ่ะ
ค่ะ
ถึงกับช็อตไปเลยมี
จริงเหรอฮะ
ช็อก
แต่ว่าอยากจะทำให้คุณพ่อหนูนะคะหนูขอ
ก็คือเดี๋ยวคือยังไงฮะอธิบายแล้วก็ขยายความ
ฮะ
หมายก็ว่ามวยพอมวย
นิดนึง
ก็มันมากไง
พอมันกับมวยสูสีสูสีสมมุติว่า
ไหนลองได้ไหมแบบว่าเอาแบบว่าในชีวิตจริงอ่ะแบบเราเกรง
ลองเก่ง เธอ เป็นคนนั้นอะเธอเป็นคนนั้นอะเธอเป็นคนนั้นอะ
ไหนลองดูเอาในชีวิตจริงลองภาพสมมติว่านักมวยฝ่ายแดง
สมมติว่า
เอามัน
ชื่อว่าดี
สามารถ
เลย
เจมอน
สามาร
สามารถ
ถ
กับ
การนำขบวน
โอเคลองดู
สมมติสามารถนะ
โอ้โห
ยัง
เอายังไม่ได้
โอ้อันนี้ก็จะโอ้จะล้มก่อนเลยขนาดนั้น
สมมติว่าสามารถนะสามารถเชิงสูงโอ้ถีบจังหวะนี่โอ้โหนี่ศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมพอเริ่ม
ผม
นี่
ยกห้าสามารถถีบซ้ายเตะซ้ายโอ้ยนำขบวนเดินจับจับจับปลายยกนำขบวน หมดกดคอลงมาตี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 โอ้สามารถหมดแล้วอ้าวช็อตไปแล้วนี่มีอย่างนี้มีเหมือนกัน ขึ้นมาครับขึ้นมา
พูดง่ายๆคือ
มันต้องเก่ง
มีในกรณีนี้ด้วย
มันลุ้น
แล้วยังไงต่อมี
แล้วก็สรุปแล้วคนทางบ้านเขาดูเขาก็โทรมาที่ฝ่ายบัญชีบอกว่า
เขาโทรศัพท์
น้าหมิง ทำให้คุณพ่อหนูเสียชีวิต เพราะว่าลุ้นสามารถและสามารถหมดแรงปลายยก
เดี๋ยวแล้วอย่างนี้ไปแจ้งความกับคุณสมิงได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่ามันหัวใจวายเอง
น้าหมิงเนี่ยเรียกว่าแบบเป็นปูชนียบุคคลที่แบบว่าสุดยอดมากเลย
แน่นอนเลยทีเดียว
อันนี้มีแค่ยกแรกแล้วยังมี
ยกแรกพักก่อน
พักก่อนเดี๋ยวมียกสองกำลังมันเลยอ่ะ
ช่วงหน้าค่ะ
ครับ
เอาน้ำมาน้ำมา
แซบสาระดำรงค์ ต่ายทอง หรือที่รู้จักกันในนามสมิงขาว เป็นทั้งนักพากย์และนักวิจารณ์มวยที่มีความสามารถเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย จัดว่าเป็นนักพากย์มวยที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ และได้รับความนิยมมาแล้วร่วมกว่า 3 ทศวรรษ
เต็งยกที่สอง
ใช้ได้ไหมแบบนี้
โอ้ได้เลยเสียงใช้ได้เลย
ยกที่สอง
แต่ตอนต้องไปตีละครั้งก่อน
อ๋อต้องเต็งก่อน
พอเต็งอย่างนี้ไหมครับว่าเป็นกรรมการแต่อยากจะเป็นกรรมการต้องมาหัดตีละครั้ง
อ๋อต้องตีละครั้งก่อน
ตีละครั้ง
อุ้ยแต่ว่าเขาตีตลอดเลยนะสมัยก่อน
ตีละครั้งเหรอครับ
ตอนกลางคืนเวลาติ้งติ้งติ้ง
อันนั้นละครั้งวัด โอ้เมื่อสักครู่นี้ตอนยกที่หนึ่งเราได้คุยเรื่องฉายามีคำถามครับว่าฉายาเหล่านี้ใครเป็นคนตั้งครับ
ฉายาส่วนมากเนี่ยนะก็แฟนมวยเซียนมวยเพราะว่าเขาเห็นว่ามวยตัวนี้สมมติว่า คือหนึ่ง
ดูลักษณะแหละ
โดนอาวุธเยอะแต่ทนไหวแล้วบี้แล้วบุกไม่ให้หายใจอย่างนี้ตลอดเขาก็จะตั้งฉายาแบบว่าคล้ายๆกับคือคนไม่ยอมคน โดนเท่าไหร่เท่ากันต้องจะชกกันนักมวยตัวเนี้ยเขาก็คิดว่าต้องเอาไม้หน้าสามขึ้นไปถึงจะเอามันอยู่
อ๋อ และอย่างผมเนี่ยลองให้น้าตั้งดูผมเนี่ยชื่อม่อนเป็นคนเชียงใหม่ อ่ะ ยังไง
ไม่แล้วก็ดูลักษณะก็ได้ด้วย
ดูลักษณะในเรื่องของรูปพรรณสันฐาน
ฉายา
หล่อหุ่นดีฮะ
ไม่ ฉายาเลยนะานักรบโรมัน
ฉาย เย้
มันดูดีไปอ่ะ
ม่อนสิทธาแพ้
ได้นะเชียงใหม่นะ
สิทธา
อย่างพี่อ๋อมอย่างพี่อ๋อม
น้องอ๋อมนะสวยสังหารโอ้ย นี่
ชอบตรงนี้
สวยสังหาร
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 อะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบว่านักพากย์ไม่มีผู้หญิงบ้างอะฮะ
ก็เคยมีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าโดยมากคนเขาไม่ค่อยนิยมผู้หญิงพากย์โดยมากพอทีเด็ดที่ขาดเนี่ยผู้หญิงจะพากย์คล้ายๆกับไม่เร้าใจ
ทักษะล่ะคะทักษะของการเป็นนักพากย์มวย
ที่ควรจะมีอะไรบ้างฮะ
ทักษะที่จากการพากย์มวยหนึ่งเสียงอันดับหนึ่ง
เสียงต้องมี
ต้องเป็นยังไงคะเสียง
เสียงก็หนึ่งต้องคล้ายๆกับเสียงต้อง คืออย่าเสียงเล็กเกินเงี้ย
อ๋อห้ามเสียงเล็กเกิน
เพราะว่ามวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของลูกผู้ชาย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่า
เตะไปเลยเตะซ้ายเตะขวา
อย่างเงี้
เอออย่าง
เตะหน้า
ยไปได้แล้วไปได้เห็นไหม
นี้เลย
เตะหลังเตะพร้อมกันเลย
เดี๋ยว
เอ้ย
ไม่มีเตะพร้อมๆกันไม่มีอันนี้สับมวยที่ไหน
อ๋อนึกว่ามี อ๋อนึกว่ามี
อ๋อก็คือทักษะก็คือมีต้องเสียงต้อง
เสียงใหญ่
ต้องเสียงดีแล้วก็
แล้ว
ๆต้องเสียงดี
ข้อสำคัญเนี่ยนะ
ยังไงต่อฮะ
ชัดเจน
ต้องรู้พื้นฐานของมวย
อ๋อ
ว่านักมวยตัวเนี้ยหัวใจดีไหม
ครับ
นะบางทีบางครั้งเนี่ยคือหุ่นเสือร้ายแต่ว่าใจจิ้งจก
ครับ ออนแอร์
อ่อนแอเลิกเลย
อ๋อก็ต้อง
เลิกเลยก็มีคือใจไม่ดี
รู้เคยไปพากมวยเนี่ยฮะมันมีแบบมวยไทยใช่ไหมฮะแล้วมีมวยอย่างอื่นด้วยไหมฮะที่
ฮะ
สากล
มวยสากลกับ
เคยพาก
มวย
มวยสากล
สากลแล้วก็มวยคาดเชือกที่
สากล
มวยคาดเชือกฮะมวยคาดเชือก
เคยพากใช่ไหมฮะ อันไหนที่แบบน่ากลัวมากที่สุดฮะ
ถ้าน่ากลัวเนี่ยฟันธงไปเลยมวยคาดเชือก
คาดเชือกที่น่า
มัน
นะฮะ
กลัวสุด
ยังไงคะ
เพราะหนึ่งมีทั้งนิ้วทิ่มตาได้
อู้
แล้วก็หัวกระแทกคางอะไรพวกนี้คือกติกามีหลักๆมี3ข้อนะ
คืออะไรบ้างคะหนึ่ง
คือคล้ายๆกับชกครบ5ยกเสมอไม่มีการนับคะแนน
ฮะ อ่า
แล้วก็แตกโดยวินิจฉัยของแพทย์
ครับ
ทั้งข้อที่3เอากันถึงเท่งถึงหรือตายไปเลย
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยแล้วมีไหมตายไปเลย
มีที่พม่าก็ตายไปคนหนึ่ง โดนนักมวยไทย
โอ้
ซัดจนกระทั่งไม่ฟื้น
โอ
คือส้ลบ
สลบแล้วไม่ฟื้นเลย
หลับ
หลับสนิทสิทธิ์ยาวเหยียด
ครับผม
คู่ไหนที่เรารู้สึกโอ้โหมันมันสุดๆมันอยู่ในใจเราเลยคะ
อ่า
จริงๆแล้วเคยพากตอนนั้นพากคู่กับคุณวิเชียรนิริกานนท์
ฮะ
ก็คู่เขาทรายกาแล็กซี่
ครับ
อ๋อ
ชกกับเคนจินากามูระที่ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็วันนั้นใครๆก็ดูว่าเขาทรายจะสู้ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเขาทรายวันนั้นต่อยจนกระทั่งเคนจินากามูระเนี่ย แพ้เทคนิคน็อกเอาท์จับแพ้ยกที่11 ต่อยที่ประเทศญี่ปุ่นนะ
พูด อ๋อพูดง่ายๆคือตอนนั้นเคนจิอสุจิราชอสุจะ
ไม่ใช่
ฮะ
เคนจินากามูระ
เคนจินากามูระ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวอสุจิมันไม่ใช่
เอ้ยนี่นะมวยญี่ปุ่นนี่มวย
เอาไม่ใช่
เออ
นั่นแหละประทับใจมากเลยเพราะว่าเป็นการที่พากมวยแรกๆของผมด้วย
อ๋อ อ่า
แล้วพอกลับมาอู้คนดูตื่นเต้นโอ้โหเขาทรายจนกระทั่งเร่งจนกระทั่งไอ้นักมวยญี่ปุ่นน่ะโดนน็อกเลย
ครับ อื
นั่นแหละ
ม
รางวัลไหนที่แบบว่าเราเหมือนกับว่ามันเยอะมากมายแค่ไหนคะที่ได้รับมา
มัน มีอะไรบ้างฮะมีอะไรบ้าง
ก็รางวัลโดยมากก็ที่ได้มาก็ชนะเลิศทำนายมวยของสนามมวยราชดำเนินลุมพิ
ค่ะ
ครับหนึ่ง
นีเนี่ย ได้รางวัลหนึ่งถ้วยที่ชนะเลิศ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หัวเข็มขัดทองคำ
ครับ
ได้ประกาศนียบัตรของสนามมวยให้เข้าดูมวยได้ตลอดไป
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาล่าสุดเนี่ยก็ได้รางวัล เทพทองพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ภูมิใจมากๆเลย
ค่ะที่ภูมิใจมากที่สุด อืม
ก็คือว่าเป็นผู้ประกาศใช้ภาษาไทยได้ชัดเจนและดีเด่น
แล้วอย่างนี้ในฐานะที่น้าหมิงเนี่ยเป็นนักพากย์รุ่นเก่า
ฮะ
มองอะไรกับนักพากย์รุ่นใหม่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกนักพากย์รุ่นใหม่ก็คนหนุ่มๆทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
มีความรู้ใช้ได้นะที่เรียนมาจบปริญญาอะไรพวกนี้แต่ว่าจะใช้
ครับ
วิธีการพากย์มวยตรงนี้ ก็ต้องใช้เวลาอีกเยอะเหมือนกัน
อื
เพราะบางทีบางครั้งเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยจะมองนักมวยไม่ค่อยออก
ไม่ค่อยขาด
ว่ามันจะแพ้หรือจะชนะจะแพ้หรือชนะเนี่ยคือเขาไม่รู้พื้นฐานของมวยตัวนั้น
จริงๆส่วนตัวของเราเองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องให้กับนักพากย์รุ่นใหม่เนี่ยเขานำประสบการณ์หรือนำฝีไม้ลายมือของเราไปพัฒนาฝีมือของเขาไหมฮะ
ก็ผมว่าดีนะ ถ้าผมว่าผมก็ชอบอย่างนี้นะ
ครับ
ผมก็อยากจะให้เขาสืบทอดไป
ครับ
ให้เขาเรียนรู้ไปอะไรไปเนี่ยเพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยพอมาอยู่กับเราคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะ
ครับ
เราต้องเผยแผ่ให้กับคนรุ่นหลังๆเนี่ยที่อยากจะมีอาชีพอย่างนี้
ครับ
ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ
สนใจการพากย์ด้านอื่นบ้างไหมคะ
ครับ
พากย์หนัง
พากย์หนังก็ไม่เคยเพราะว่า <laughs>
การ์ตูน
เคยไปพากย์การ์ตูนกับเขากับอาจารย์สุวัฒน์
การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือน้าติง
ครับ
เคยไปพากย์ในไอ้พวกการ์ตูนคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เคยไป
นั่นเอง อ๋อ
อ๋อ
พากย์เขาเชิญไปพากย์คู่อะไรพวกนี้ที่เขาเชิญไปนะแต่ก็พากย์ได้ไม่นานหรอก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นเอง
ก็คือไม่ใช่ทางเราด้วย
อ๋อก็เคยได้เคยบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจ
ไม่ใช่ บอลเบิร์นคน เขาก็คือก็เคยติดต่อมาแต่ว่าผมไม่เอา
ครับ
เพราะว่าในเมื่อเราไม่สันทัดไม่สันทัดตรงนี้
ไม่ถนัด ไม่ทันสทัด
ก็พูดได้ง่ายๆคือนักพากย์มวยเนี่ยจนทำแบบว่าเป็นอาชีพที่
ฮะ ได้
น้าหมิงรักเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่รัก
นะครับที่มีจนถึงทุกวันนี้เหมือนผมเหมือนกัน
ใช่
ผมก็มีอาชีพพิธีกรมีทุกวันนี้ก็ด้วยอาชีพนี้แหละ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
มีเหมือนกันนะมีหนี้มีสินเยอะด้วยนะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าอันนี้เราพักอีกสักแป๊บไหม
ครับ สักแป๊บนึง
ยก 2พักก่อนนะ
พักก่อน
เดี๋ยวเจอช่วงหน้าเป็นยก3
ยก3เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพี่อ๋อมกับฝ่ายน้ำเงินผมฝ่ายน้ำเงินก็ได้พี่อ๋อมเป็นฝ่ายแดง
ฮะ
แล้วลองพักแล้วลองพากกันดูนะฮะว่าจะเป็นอะไรพักสักครู่ครับ
สีชมพูได้ไหม
แย่
Did you know รู้หรือไม่ พิธีกรผู้บรรยายมวยโลกคู่บารมีของเขาทรายแกเล็กซี่คือใคร คำตอบคือ วิเชียนีลิกานนท์โฆษกขวัญใจแม่ค้าและพิธีกรที่บรรยายมวยโลกคู่บารมีซ้ายทะลวงไส้ ของเขาทรายแกเล็กซี่แชมป์โลกขวัญใจชาวช่องเจ็ดสีนั่นเอง
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับต่อไปนี้เป็นมวยคู่เอกของรายการนะครับในศึกวันสกาวใจนะครับนักมวยทางด้านมุมแดงน้องอ๋อมศิษย์ม.กรุงเทพธนบุรี โอ้โห ฉายาว่าสวยสังหาร นักมวยฝ่ายน้ำเงินดีเจมอนศิษย์ท่าแพ มีฉายาว่านักรบโรมัน ฟิตจัดหน้าดูมากๆเลยโอ้โหยังไม่ทันโอ้โหอะไรมาซ้อมตรงนี้โอ้โหดูดิคมคูโอ้โห โอ้ยน้องอ๋อมต้องขึ้นก่อน เชิญทั้งคู่นะครับมาจับมือกันอยู่กลางเวทีมาชี้แจงกติกา พอเข้าใกล้แล้วห้ามกัดนะ ไอ้นี่ขู่แล้ว ยกที่หนึ่งเอาเริ่มแล้ว สวยสังหารน้องอ๋อมนะครับน้องอ๋อมขยับมาโอ้โหดีเจมอนท่าทางน่ากลัวเอาโดนเตะ เจาะยางทีนึงโอ้โหแอนปังเข้าไป โอ้โหเจาะยางเข้าไปโอ้ดีเจมอนโอ้โหท่าทางน่ากลัวนักรบโรมันโอ้โหสวยสังหารถอยไปแล้วถอยไปแล้วเอาได้จังหวะเอาเตะซ้ายอีกทีนึง เตะขวาเอาโกนเอากระแทกหนึ่งสองสาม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 โอ้ ดีเจมอนลงมาแล้ว6 8 10เรียบร้อยน้อง
We are the champion,
ศิษย์ม.กรุงเทพธนบุรีเป็นฝ่ายชนะ
my friend.
นกกระจอกไม่ทันกินน้ำเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมนาทีนี้ด้วย
โอ้โห
อันนี้ อุ้ยแต่
อุ้ย
มันอะ
นี่นะครับวันนี้ศึกวันสกาวใจนะครับต้องยอมรับว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ต้องยอมรับพิเศษเลย
ครับ ฮะ
ว่า
น้ำหนักแค่50กว่ากิโลกรัม
ค่ะ
ชนะน็อกนักมวยน้ำหนัก80กิโลกรัมได้ลองคิดดูสิโอ้โห
เย้ เอางี้คุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะถ้าเกิดว่าอยากจะมาเป็นเรียนภาคแบบนี้มีโรงเรียนสอนไหมคะ
ฮะ ฮะ
มีไหมฮะ
ก็มาฝึกได้นะฮะที่ตัวผมเองก็ได้
อุ้ยจริงเปล่า
ล องจะตอนนี้มีคนสมัครมาที่จะเป็นลูกน้องเยอะเลยทีเดียวนะฮะโทรศัพท์บอกก่อนเลย
ว่าเบอร์
081 820 3486
อ่า
นะ ส่งถึงบ้านนะคะ
ครับ
คนรับสายคือภรรยานะฮะ
Delivery เอาไม่ใช่
ครับ
งั้นเอาอย่างนี้ให้ฝากแล้วกันนะคะสำหรับ การพากย์มวยนะคะคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็สรุปแล้วเนี่ยภาคมวยไม่ได้ยากนะแต่เราต้องศึกษานิดนึง
ครับ
รู้พื้นฐานมวยแล้วก็รู้การฟิตซ้อมรู้นักมวยที่มีหัวใจดีไม่ดีอย่างเนี้ยนักรบโรมันเนี่ยนะ ดีเจมอนสิทธาแพรจากเชียงใหม่โอ้โหน่ากลัวมากเลยดูดิ
โอ้ยดูดิเขาแบบกล้ามอ่ะโอ้แขนกล้ามเป็นมัดๆอ่ะโอ้
กล้ามบึกเลยทีเดียวแต่ว่า โดนเข่าของสวยสังหาร
ครับ
ค่ะ
น้องอ๋อมนี่เรียบร้อยไปเลย
ใช
เรียบร้อย
นะครับ
่ค่ะ
ครับ
เข่าแหลมขนาดนั้นใครจะไม่เรียบล่ะครับ
เกรงขาหมา ค่ะ
เออ
สนุกมากเลยเนาะ
สนุกมาก
ครับ
ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้มาเจอไอดอลตัวจริงของเรา
ใช่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับในวงการมวยที่ควรที่จะเรียกว่าอะไรฮะต้องอนุรักษ์นะครับควรที่จะไม่ ให้มันหายไปอ่ะนะฮะและที่สำคัญ
โอ๊ยน่าจะยังมีตลอดแหละว่า
ผมว่ามันมีตลอด
อ๋อ
แล้วเวลานี้ฝากนี่นะน้องอ๋อมนะ
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ดีเจมอนนะครับเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยถ้าดาราก็จริงอย่างน้องอ๋อมเนี่ยมาเรียนสบายอย่างดีเจมอนก็มาเรียนได้คือไม่เก็บค่าเรียนบางทีบางครั้ง
ครับ ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็นักมวยที่มีฝีมือนักกีฬาที่ดังๆเด่นๆเนี่ยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเขาสนับสนุน
อ๋อ
ฮะ โดยท่
เลิศมากๆเลย
ก็
านประธานของมหาวิทยาลัยนะครับท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรือง
ครับ
แล้วก็อธิการบดีก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับท่านดร.บังอรเบญจาธิกุลครับ
อ๋อ
โอ้โห เรียกว่าสถานที่นะนั่นคือเวทีมวย
ครับ
ม.กรุงเทพธนบุรีนั่นเอง
ครับครับ
ใช่แล้ววันนี้นะคะ
นะครับ
เวลาหมดลงแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกคนพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ สมิงขาวนะคะ
ขอบคุณคร
หรือัว่าคุณดำรงต่าย
บ
ตายทอง
ทอง
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
โอ้โหสนุกสันานมากครับนี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพครับที่น่าติดตามและรายการของเรามาให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบถึงกึ๋นความเจ๋งของอาชีพนี้ครับแต่สัปดาห์หน้าครับจะเป็นกีฬาอะไรและอาชีพอะไรต้องคอยติดตามครับกับรายการ
บ
Sport Zabb ชูชู
พ่อคะไปอย่างนี้ก่อนค่ะแล้ว
เอาไปงี้
อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็มาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
Sport Zabb ชู ลาไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ